คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตนะครับพอดแคสต์คาทอลิกที่เป็นเพื่อนร่วมทางของทุกท่านนะครับไม่รู้ว่าห่างหายกันไปกี่สัปดาห์หรือกี่วันนะครับในช่วงรอยต่อของเหตุการณ์สำคัญของพระศาสนาจักรคาทอลิกนะครับซึ่งก็คือการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับแล้วที่สุดเราก็ได้สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ลำดับที่267นะครับซึ่งมีพระนามว่าพระสันตะปาปาเลโอที่14ครับ แน่นอนครับเพราะฉะนั้นรายการของสื่อมวลชนคาทอลิกพอดแคสต์ของเราในวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะต่อเนื่องกันไปอีก4ตอนครับเราจะได้ฟังเรื่องราวของพระสันตะปาปาเลโอที่14ผู้ปรารถนาจะสร้างสะพานแห่งสันตินะครับเราจะค่อยๆเล่านะครับเรื่องราวของพระองค์ท่านที่มาที่ไปการเลือกพระนามประวัติหรือเส้นทางต่างๆที่พระองค์ทรงเลือกแล้วก็จะไปจบกันที่วันที่พระองค์ทรงทำมิซาเขาเรียกว่าขึ้นบัลลังก์อย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่18ในเดือนพฤษภาคมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆฟังเรื่องราวของท่านไปพร้อมๆกันถือว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์ในช่วงที่สำคัญของพระศาสนาจักรโรมันคาทอลิกด้วยนะครับแน่นอนว่าเมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสิ้นพระชนม์แล้วนะครับก็ได้มีการเลือกสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ครับซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ผม อยู่ในช่วงท้ายๆนะครับของการไปแสวงบุญที่4ประเทศยุโรปนะครับเราตั้งใจที่จะกลับในวันที่7นะครับซึ่งก็ในวันนั้นเองก็ได้ไปเดินอยู่ที่หน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรครับข้อสังเกตก็คือว่าสื่อมวลชนก็เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านในด้านนอกตั้งเวทีอะไรต่างๆทุกคนก็รอติดตาม พระสันตะปาปาพระองค์ใหม่รอที่จะเห็นควันสีขาวนะครับ ในวันถัดไปหลังจากที่กลับมานะครับก็ประมาณสักค่ำๆครับก็รู้สึกเอะใจแล้วเพราะว่ามีเหมือนกับว่ามีข่าวการที่เราได้พระสันตะปาปาพระองค์ใหม่แล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยครับก็มีพระคาร์ดินัล2ท่านนะครับท่านหนึ่งก็คือพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูท่านก็ไม่ได้ไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือใดๆนะครับส่วนพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์ท่านอายุ75ก็ไปร่วมงานในการเลือกคอนเคลฟนะครับการเลือกพระสันตะปาในครั้งนี้ด้วยนะครับก็พบว่าบรรดาพระคาร์ดินัล133 องค์จาก70ประเทศ ก็ได้เลือกพระคาร์ดินัลโรเบิร์ตฟรังซิสพรีวอตนะครับเป็นพระสันตะปาซึ่งที่สุดท่านก็เปลี่ยนพระนามเป็นพระสันตะปาเลโอที่14ครับเรื่องราวของ พระสันตะปานะครับที่มาจากพระคาร์ดินัลนะครับโรเบิร์ตฟรังซิสเพรโวตเนี่ยครับก็เป็นประเด็นที่ทุกคนตั้งตารอคอยแล้วที่สุดก็มีคำว่า Habemus Papam นะครับเรามีพระสันตะปาปาแล้วนะครับเป็นเสียงประกาศจากหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรหลังจากที่ควันสีขาวและเสียงระฆังดังก้องไปทั่วบริเวณนะครับในนั้นเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็มีน่าจะมีคนไทยอยู่หน้ามหาวิหารด้วยนะครับคนที่ไปเรียนแต่ว่ามีทัวร์แสวงบุญแล้วก็คุณพ่อบางท่านที่ไปแสวงบุญส่วนตัวนะครับก็ได้ไปอยู่ในบริเวณนั้นนะครับน่าจะถึง 2-3 คนด้วยกันนะครับก็ได้พบเห็นเหตุการณ์ตอนที่ผมไปพอพบเห็นเรื่องราวเหล่านี้เรายังรู้สึกตื่นเต้นนะครับหรือรู้สึกอินไปด้วยกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นครับและการประกาศก็เกิดขึ้นนะครับเรามีพระสันตะปาแล้วนะครับแล้วก็เป็นลำดับที่267ครับทรงพระนามว่าพระสันตะปาปาเลโอที่14พระองค์ก็ออกมาให้ผู้คนได้ชื่นชมนะครับก็มีเสียงโห่ร้องอะไรต่างๆนะครับเสียงชื่นชมรอบทิศทั่วไปหมดหน้าลานมหาวิหารนักบุญเปโตรนะครับอันนั้นแค่หน้าลานแต่ผมเชื่อว่าทั่วโลกก็คงเป็นความตื่นเต้นชื่นชมยินดีกันทั่วไปหมดนะครับพระองค์ก็ทรงสวมฉลองพระองค์ในสีธรรมเนียมเดิมนะฮะก็คือสีแดงๆนะครับก็ถ้าคนที่ติดตามดูก็จะพบข้อสังเกตว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็มาสีขาวเลยอะไรต่างๆเนี่ยครับก็เป็นการตัดสินพระทัยแต่ก็เป็นเบื้องหลังความคิดนะครับก็คืออาจจะมองว่าพระองค์ก็มาสายของการอนุรักษ์นิยมเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวค่อยๆคุยกันครับว่าตกลงท่านอนุรักษ์หรือเดินสายกลางหรืออะไรก็ว่าไปครับแต่อยากเล่าเรื่องวันแรกเมื่อสมเด็จพระสันตะปา ปรากฏพระองค์ขึ้นนะครับพระองค์ก็มีพระดำรัสแรกนะครับแก่มหาชนที่อยู่หน้าลานมหาวิหารนักบุญเปโตรและผู้ชมการถ่ายทอดสดทั่วโลกนะครับว่า สันติสุขจงสถิตกับท่านทั้งหลายเถิดนะครับอันนี้เป็นพระสารของนักบุญยอห์นในบทที่20ข้อที่19นะครับแต่ท่านก็กล่าวต่ออีกว่าพี่น้องที่รักนี่คือคำทักทายแรกของพระคริสต์เจ้าผู้ทรงฟื้นคืนพระชนผู้เลี้ยงแกะที่ดีซึ่งสละชีวิตเพื่อฝูงแกะของพระเจ้าพ่อเองก็อยากให้คำทักทายแห่งสันติสุขนี้เข้าสู่ใจของท่านทั้งหลายไปถึงครอบครัวของท่านไปถึงทุกคนไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใดและไปถึงทุกชนชาติทั่วแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีแก่ท่านนี่คือสันติสุขของพระคริสต์เจ้าผู้ทรงฟื้นคืนพระชนเป็นสันติที่ไม่เป็นศัตรูกับผู้ใดด้วยความถ่อมตนและได้รับการรักษาไว้ซึ่งมาจากพระเจ้าผู้ทรงรักเราทุกคนโดยไม่มีข้อจำกัดหรือเงื่อนไขใดๆดังนั้นขอให้เราได้ฟังพระสุรเสียงอันอ่อนกำลังแต่ยังคงกล้าหาญของสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสผู้ซึ่งอวยพรกรุงโรมและโลกในเช้าวันปาสกาอีกครั้งนะครับอันนี้สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสก็คงจะทำให้เราพบว่าในวันนั้นเองนะครับสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสก็ได้ออกมาอวยพรแล้วหลังจากนั้นไม่นานพระองค์ก็ทรงสิ้นพระชนม์นะครับกลับไปหาพระเป็นเจ้าพระบิดาครับท่านก็ยังพูดต่ออีกนะครับพระสันตะปาทรงพูดต่ออีกว่าและขอให้พ่อได้กล่าวคำอวยพรนั้นต่อไปเพราะพระเจ้าทรงรักเราทุกคนความชั่วร้ายจะไม่มีวันเอาชนะได้เราทุกคนต่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าหากไม่มีความกลัวแล้วเราจะก้าวไปข้างหน้าได้โดยปราศจากความกลัวหากเราร่วมมือร่วมใจกันในองค์พระเจ้าเราเป็นศิษย์ของพระคริสต์เจ้าร่วมกันพระองค์ทรงนำหน้าเราและโลกต้องการแสงสว่างของพระองค์มนุษยชาติต้องการพระองค์เหมือนสะพานที่จะทอดไปถึงองค์พระเจ้าและความรักของพระองค์ทรงขอให้เราช่วยสร้างสะพานนั้นด้วยการสนทนาการเยี่ยมเยือนเพื่อที่ทุกคนจะเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยสันติสุขตลอดไป ขอขอบพระทัยสมเด็จพระสันตะปาฟรังซิสขอบคุณพระคาร์ดินัลที่ได้เลือกพ่อให้เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของนักบุญเปโตรให้เราเดินไปพร้อมกันในฐานะพระศาสนาจักรที่เป็นหนึ่งเดียวร่วมกันแสวงหาสันติภาพและความยุติธรรมโดยการทำงานร่วมกันทั้งหญิงและชายด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเยซูคริสต์เจ้าและปราศจากความกลัวเพื่อที่จะประกาศองค์พระคริสต์เจ้าโดยเป็นผู้แพร่ธรรมที่สัตย์ซื่อต่อพระวรสาร พอเป็นบุตรของนักบุญออกัสตินนะครับท่านก็ต้องการจะสื่อว่าท่านอยู่ในคณะออกัสตินนะครับก็เป็นนักบวชคณะออกัสตินซึ่งท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นคริสตชนเหมือนกันกับท่านและเป็นบิชอปเพื่อท่านด้วยดังนั้นขอให้เราทุกคนเดินทางร่วมกันไปสู่บ้านแท้นิรันดรที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเรา ต่อไปท่านก็ได้ทักทายพระศาสนาจักรแห่งโรมนะครับก็ส่งคำทักทายไปนะครับแล้วก็ ตรัสเป็นภาษาละตินนะครับแล้วก็ภาษาสเปนด้วยนะครับให้กับเฉพาะผู้ที่อยู่ในคล้ายๆว่าโดยเฉพาะนะครับผู้ที่อยู่ในสังฆมณฑลชิคาโยนะครับประเทศเปรูเพราะว่าท่านก็ทำงานอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ยังพูดอิตาเลียนด้วยนะครับก็ที่สุดท่านก็ตบท้ายด้วยวันนี้เป็นวันฉลองพระมารดาแห่งปอมเปอีพระแม่มารีของเราปรารถนาที่จะเดินไปพร้อมกับเราอยู่ใกล้ชิดเราช่วยวิงวอนเพื่อเราและอยู่กับเราด้วยความรักของพระนางดังนั้นเรามาร่วมกันภาวนาเพื่อภารกิจทั้งปวงนี้เพื่อพระศาสนาจักรทั้งหลายและเพื่อสันติภาพในโลกกันเถิดให้เราภาวนาวิงวอนต่อพระมารดามารีพระมารดาของเราเป็นพิเศษว่าวันทามาริอาเปี่ยมด้วยหฤทัยศรัทธา หลังจากนั้นก็มีบทวันทามาริอาดังไปทั่วลานมหาวิหารเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับก็ถือว่าวันนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ก็ทรงเดินทางเข้าไปสู่จิตใจของบรรดาปวงชนและสกุลในวินาทีนั้นเลยครับเอาละครับนั่นคือฉากแรกฉากเปิดที่พระองค์ท่านได้ทรงปรากฏพระองค์และได้ทรงแสดงให้เห็นถึงความเชื่อศรัทธาเจตนารมณ์ที่ชัดเจนและหนทางที่พระทรงนำพระศาสนาจักรต่อไปในฐานะผู้สืบตำแหน่งของนักบุญเปโตรอัครสาวกครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าแล้วทำไมถึงเลือกพระนามเลโอ สัปดาห์หน้ามาฟังกันนะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิต